สวัสดีจ้า พ้อกันกับเช้าวันหยุดเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็วันหยุดวันเสาร์เนาะจ้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอยู่สวนผักอยู่นาเด้อจ้า กับบรรยากาศลมแรงๆเนาะจ้า มื้อนี้สิพาย่างชมอั่นแปลงผักหอมเขียวเนาะจ้าพี่น้องที่เคยปลูกไว้นั่นล่ะจ้า เดี๋ยววิธีการปลูกสิแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะจ้า แปลงนี้ก็ลงปลูกได้ประมาณสี่สิบกว่ามื้อแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ก็คือพอเก็บขายแล้วจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้แตกกอใหญ่ปานใดเนาะจ้า แต่ว่าสิเริ่มเก็บขายแล้วจ้า ถ้าไปเริ่มขายตอนต้นมันเต็มที่แล้วเนาะจ้า ย้านขายบ่ทันเนาะจ้า ถ้าขายบ่ทันนี่หอมพันธุ์นี้นี่สิแตกกอไปเรื่อยๆเนาะจ้า พอแตกกอจนว่าเต็มที่แล้วต้นสิหวอยสิน้อยเนาะจ้า บ่เหมาะสำหรับสิหลกขายจ้า คันเป็นแบบนั้นมีตั้งแต่หลกอั่นไปปลูกต่อได้อย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังงามเลยจ้า มื้อนี้ว่าสิลองอั่นเก็บขายมื้อแรกเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง นี่มีต้นมะเขือเทศปนมาต้นหนึ่งก็จ่งไว้เด้อจ้าพี่น้อง มะเขือเทศนี่ปลูกไว้ไสก็ได้หน่วยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิพาย่างชมย่างรีวิวเบิ่งก่อนเนาะจ้า ส่วนคลิปเก็บสิเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้เป็นอั่นบักถั่วดินเด้อจ้านี่ ถั่วดินลายเสือเนาะจ้าอยู่ในไร่นานี่ ถั่วมีสองพันธุ์จ้า มีถั่วดินลายเสือแล้วก็ถั่วดินอั่นเม็ดใหญ่ที่เพิ่นคั่วขายนั่นแหมจ้า ฝั่งนี้ก็เป็นอั่นผักหอมเขียวเนาะจ้า ข้างๆกันเป็นแปลงข้าวโพดเนาะจ้า วิธีการรดน้ำก็ง่ายๆแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ดึงน้ำลงใส่คลองเนาะจ้า แล้วก็สาดขึ้นมาใส่แปลง น้ำที่อั่นดึงลงมาใส่คลองก็คืออั่นน้ำที่กรองมาจากสระใหญ่พู้นล่ะจ้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอั่นความแตกต่างของพันธุ์หอมเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ในแปลงในไร่นานี่มีปลูกหอมอั่นดอกปนมาหน่อยหนึ่งเนาะจ้า ก็มีพี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าแยกบ่ออกเนาะจ้าว่าหอมพันธุ์ใดชื่อว่าอิหยังต่างกันจั่งใดเนาะจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง อันจั่งในแปลงนี่มีหอมดอก นี่จ้าหอมดอกเนาะจ้า นี่มีดอกให้เห็นเลย มีหอมดอกกับหอมเขียวน้อยเนาะจ้า ต้นต่างกันชัดเจนเด้อจ้าพี่น้อง หอมดอกนี่สิต้นสีอั่นเขียวอ่อนๆเนาะจ้านี่เขียวใบตองอ่อน ส่วนหอมเขียวน้อยนี่ก็คือสีเขียวเข้มเลยจ้าพี่น้อง แล้วหอมดอกก็สิมีต้นสูง ใบสูง ต้นหนาเนาะจ้า ส่วนหอมเขียวน้อยนี่สิเป็นกอน้อยๆต่ำๆแตกกอดกๆสีเขียวเข้มๆเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ต่างกันชัดเจนเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็ให้เบิ่งความแตกต่างเนาะจ้า แล้วการหอมดอกนี่มีพี่น้องเพิ่นถามว่าเป็นดอกทั้งปีบ่เนาะจ้า จริงๆมันก็เป็นดอกทั้งปีจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันจะบ่งามบ่สมบูรณ์ คือจั่งดอกที่ออกช่วงหน้าหนาวเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นดอกอั่นหวอยๆขึ้นมาแล้วก็มีห่างๆเนาะจ้า เพราะว่าฤดูกาลที่เหมาะสมที่จะอั่นให้ดอกก็คือฤดูหนาวเนาะจ้า แต่ว่า อั่น ช่วงฤดู อั่น ร้อนฤดูฝนหอมดอกเราก็ปลูกเด้อจ้า แต่ว่าปลูกไว้กินใบเนาะจ้าพี่น้อง ลำต้นก็จะบ่ได้อวบอ้วนบ่ได้ใหญ่ดีคือจั่ง อั่น ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้า ตัดมาฝั่งนี้ก็เป็น อั่น ถั่วลิสงเนาะจ้า ถั่วลิสงมีสองแปลงใหญ่ใหญ่เนาะจ้า ถัดไปฝั่งพู้นเป็น อั่น แปลงที่เตรียมปลูก อั่น ข้าวโพดเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมคลองอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็รอแต่หยอดเมล็ดแล้วก็ปลูกเนาะจ้า ถั่วดินก็กำลังงามจ้าพี่น้อง เกิดสม่ำเสมอเนาะจ้า ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำ อั่น หอมเขียวอยู่เนาะจ้า หอมเขียวกับข้าวโพด ก็ อั่น สะดวกฝั่งใดก็สาดใส่ฝั่งนั้นเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเอาน้ำลงทุกร่องเนาะจ้า อั่น ตรงกลางนี่ปลูกบ่ทันได้หมดเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะเหลือ อั่น ว่าสิปลูกข้าวโพดเนาะจ้า ข้าวโพดปลูกเทื่อละแถวสองแถวเนาะจ้า เวลาต้มขายก็สิบ่ได้ อั่น เมื่อยเจ้าของเนาะจ้า เพราะว่าคันมันออกพร้อมกันนี่ก็จะต้องเร่งต้มเนาะจ้า เพราะว่าเดี๋ยวแก่ก็รสชาติบ่แซ่บบ่เหนียวดีแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้า ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเด้อจ้าที่ให้ความสนใจหอมเขียวเนาะจ้า แล้วก็บ่ว่าสิเป็นกดสั่งผ่านแอปส้มหรือทักมาสั่งทางเพจเนาะจ้า ก็ตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเนาะจ้า ส่วนพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้พันธุ์ไปปลูกก็ทักมาสอบถามกันได้เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวไปเก็บผักก่อนจ้า ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ก็สิ อั่น หลกผัก อั่น หอมเขียวในไร่นานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็ลองทดลองหลกเบิ่งเนาะจ้าว่าสิเป็นประมาณใดเนาะจ้า เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปเก็บผักคลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า